สวัสดีจ้า ขอบคุณเพจอาจารย์ไก่วุฒินันท์กับบ้านไผ่เมืองพลเนาะจ้าเนาะ งวดนี้ MaeGai กะเอานำมาฝากคือเก่านะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะจ้าเนาะ สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้ MaeGai นำมาฝากนะคะ หาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะ ว่าซั่น อาจารย์ไก่ลาวว่า อ.ไก่เจ้าพายุ วุฒินันท์ สอนศรีนะคะ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 64 เนาะจ้าเนาะ ให้โชคๆ หมานๆ เด้อจ้าเด้อ ลาวก็ให้มาสองหางนะคะ 40 กับ 42 นะคะ พอดีสองเจ้านี่ใกล้เคียงกันแหม MaeGai เลยเอามาเทียบให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ กับบ้านไผ่เมืองพลนะคะ 4224 แหมจ้า เดี๋ยว MaeGai กะสิเว้าเรื่องของบ้านไผ่เมืองพลให้ฟังเนาะจ้า ว่าเพิ่นให้ตัวใดแน่นะคะ แต่ว่าของอาจารย์ไก่เจ้าพายุเนี่ย ลาวให้แค่สองหาง 40 กับ 42 แคปหน้าจอเด้อจ้าเด้อ เห็นชัดบ่น้อ 40 42 ถ้าตรงใจมากกะจั่งค่อยจัดไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ให้โชคให้หมานทุกท่านเด้อ บัดนี้ของพี่น้องทางบ้านไผ่เมืองพลเนาะจ้า งวดวันที่ 1 เดือนกุมภา 64 นี่แหละจ้า เพิ่นก็ให้มาแปดโตนะคะ แปดหาง 10 13 14 19 เนาะจ้า แล้วก็ 20 23 24 29 เนาะจ้า งวดนี้เพิ่นว่าเลขออกวันจันทร์ เพิ่นสิเด่น 2 เนาะจ้าเนาะ ถ้าตรงใจมากกะจั่งค่อยจัดเนาะจ้าเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ แคปหน้าจอไว้เด้อจ้าเด้อ แต่ว่า MaeGai กะสิรวบรวมหลายๆ สำนักมาให้เปรียบเทียบกันเนาะจ้า คันมัก คันถูกใจกะจั่งค่อยเอาเนาะจ้าเนาะ 10 13 14 19 แล้วก็ 20 23 24 แล้วก็ 29 สำหรับคลิปวิดีโอนี้ MaeGai ว่าเลขใกล้เคียงกัน เลยเอาให้มาเบิ่งสองสำนักใส่กันเนาะจ้าเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องโชคหมานทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ MaeGai ได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะจ้าเนาะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปดีๆ MaeGai ก็สิไปหามาจากหลายๆ สำนักมาลงให้เนาะค่ะ ลงให้เรื่อยๆ งวดนี้ก็แค่นี้เนาะ